俺の引いたカードは封印されしエクゾディアだ。
โอเคฮะกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกทุกท่านด้วยเลยนะครับผมอยู่ผมนาย ZLABEAM อีกแล้วนะฮะแล้ววันนี้นะครับอยู่เกมที่มีชื่อว่า Smw skyarena นั่นเองนะครับผมอ่ะ แล้ววันนี้นะครับ Smw เนี่ยเกมที่เรารักนะฮะมีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับก็คืออ่า อัปเดต collab นะครับอ่าจะเป็นรอบนี้ก็จะเป็น Witcher เนาะอย่างที่หลายๆคนได้เห็น spoil กันแล้วได้เห็นอะไรกันแล้วนะครับก็จะเป็น The Witcher นะฮะเกมในตำนานนะฮะเออก็เรียกได้ว่าสองเกมมาแล้วนะที่ Smw เนี่ย เอ้ยสามแล้วดิเออ Street Fighter Assassin's Creed นะฮะแล้วก็รอบนี้มาเป็น The Witcher นะครับอ่าเดี๋ยว วันนี้นะครับมีกิจกรรมที่ผมสนใจมากที่สุดเลยนะครับในการอัปเดตรอบนี้มาเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ เรียกได้ว่าสนุกที่สุดแล้วนะที่เคยเล่นในกิจกรรม collab มานะครับอ่าเป็น mechanic เล็กๆน้อยๆนะครับให้ให้ผู้เล่นได้เล่นกันนะฮะก็คือเกมการ์ด Gwent นั่นเองนะครับอ่าแต่ อันนี้ส่วนตัวบอกก่อนเลยนะว่าไม่เคยเล่นเกมการ์ด Gwent หรือ The Witcher เลยนะครับอันนี้ไม่เคยเล่นเลย <laughs> เออแต่ว่า เขาอัปเดตในโหมดนี้มาเนี่ยก็คือแบบว่าสนุกมากแล้วผม enjoy มากนะครับในการเล่นเกมการ์ดอันเนี้ยคือแบบเอ้ยเออเขาทำมาดีมากเลยนะ อ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็ อ่าเดี๋ยวมาพูดถึงกติกาการเล่นเนาะกติกาก็คือเอ่อ เดี๋ยวเล่นให้ดูแล้วกันแล้วก็ค่อยบอกอีกทีเนาะอ่า ก็มีสร้าง deck ด้วยนะครับอ่าสร้าง deck ประมาณนี้นะครับแล้วก็ยี่สิบเอ่อจำนวนจำนวนการ์ดที่ใส่ได้เนี่ยรู้สึกว่าเหมือนไม่จำกัดเลยมั้งเนี่ย <laughs> เออนะฮะแล้วก็จะมีพลังโจมตีรวมด้วยนะครับอ่าตอนนี้ก็ถึงร้อยยี่สิบอ่า deck เนี่ยก็จะให้มาทั้งหมดสาม deck นะฮะอ่าก็จะเป็นแบบเลขาสองคนแล้วก็ เอ่อพี่ดูแรนหนึ่งหนึ่งคนนะครับอ่าจะมี เรน่านะฮะแล้วก็ลีคาน่านะฮะอ่าสาม deck เท่านั้นนะครับอืม นะแต่ละสายก็จะมีอ่าแบ่งกันอยู่นะครับของดูแรนเนี่ยก็จะเป็นสายอ่าโจมตีอ่าสามารถสังเกตได้ตรงสัญลักษณ์ดาบนะฮะข้างๆเอ่อซ้ายล่างนะครับอ่าไม่ใช่ซ้ายล่างเอ่อซ้าย ล่างนิดนึง <laughs> เออนั่นแหละนะฮะอ่าไปส่งสัญลักษณ์ดาบตรงนั้นนะฮะอ่าก็จะเป็นแบบเป็นสายของเขานะครับอืมประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีการ์ด field ด้วยนะครับอ่าการ์ด field ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอืมเป็นบอสหลุมนะเออ การ์ด field ก็จะ มีความสามารถก็คือแบบว่าเฮ้ยเออไล่เอฟเฟกต์นะฮะเพิ่มพลังโจมตีนะให้แบบเอ่อ แต่ละช่องเนี่ยได้ได้เบิ้ลพลังโจมตีเพิ่มอะไรอย่างนี้นะครับกับอีกอันก็จะเป็นแบบว่า ทำให้พลังโจมตีทั้งหมดนะฮะก็คือทั้งฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ฝ่ายเราเนี่ยเหลือหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับก็จะแยกไปอันนี้ก็คือเป็นแบบ อ่า อันนี้เป็นของระยะประชิดเนาะอ่าระยะประชิดก็คือจะเป็นรูปดาบแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยววงให้แล้วกันอ่าระยะประชิดก็จะเป็นดาบแบบนี้นะอ่า แล้วก็อ่าอันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ระยะไกลนะฮะระยะไกลก็จะเป็นรูปธนูแบบนี้เลยนะครับอ่า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น support นะอ่าอันนี้ support ก็จะเป็นแบบ นั่นแหละก็ทำให้เอ่อ นี่รูป support แบบนี้ทำให้ตัว support เนี่ยพลังโจมตีที่อยู่ขวาบนนะครับเป็น ให้เหลือหนึ่งอ่าประมาณนี้นะครับก็จะมีการ์ด field field สนามแบบนี้แหละอืม แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นเอ่อปลดเอฟเฟกต์ลดพลังนะครับอ่าก็คือแบบว่า ไอ้พวกสถานะแบบเนี้ยอ่าสามสามใบอันนี้นะครับไม่นับอันนี้เนาะอ่า ก็จะล้างชะล้างหมดเลยนะครับทั้ง field นะไม่ใช่ทั้งเอ่อไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งตัวเองนะทั้ง field เลย <laughs> เออทั้งสนามเลยนะครับอืมอ่าการ์ดก็จะประมาณนี้นะครับ มีสามสายก็จะเป็นสายระยะประชิดนะฮะโจมตีระยะประชิดแล้วก็สายตีไกลอ่าแล้วก็เอ่อ support นะครับอ่านี่ support ประมาณนี้ อืม โอเคก็นี่แหละดูแลนก็จะเป็นสายโจมตีระยะประชิดนะครับอ่าแล้วก็น้องเรน่าเนี่ยก็จะเป็น เอ่อสาย support นะครับจะเห็นได้ว่าตัว support เนี่ยเยอะมากๆนะครับสำหรับ deck เรน่าเนาะแล้วก็ ลิคาน่าเนี่ยก็จะเป็นสายโจมตีระยะกลางนะครับอืม ประมาณนี้อ่าเดี๋ยว mechanic อะไรเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเกมแล้วกันเนาะ อ่าแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์นะฮะเอฟเฟกต์ผู้นำของตัวเองด้วยนะครับอ่าเอาไว้ใช้ในเกม อ่าถ้าเล่นให้ถ้าเล่นครบเนี่ยก็จะปลดประมาณนี้แต่ว่า มันปลดได้แค่แบบว่าทีทีละขั้นแบบว่าเอ่อสัปดาห์ก็ต้องแบบเออนั่นแหละ ก็ต้องมาสุ่มกันอีกนะว่าแต่ละสัปดาห์เราจะได้ skill อะไรกันบ้างนะครับอืมมาเดี๋ยวไปดู เอ่อวิธีการเล่นกันเลยดีกว่าเนาะ ไม่ยากนะไม่ยากไม่ยากเล่นง่ายมากนะครับเมื่อกี้กูลืมใส่การ์ดอะไรเปล่าวะไม่ช่างมันเถอะ อ่ะเริ่มการ์ดก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็มันจะมีให้เราเปลี่ยน นะครับอันนี้เป็น deck ของดูแรนเนาะ อ่าโอเคเอ่อโอเคโอเคแล้วแหละมันไม่ดีมันไม่ได้แบบ ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะนะฮะอืม มาตาใครตากูโอเค อ่าตัวนี้อินุมืดนะครับจะมีเอ่อ skill นะครับก็ skill สุ่ม monster นะฮะใน deck มานะอ่าแต่ละการ์ดก็จะมีเอฟเฟกต์ของมันเนาะแต่มีแค่บางตัวนะเฮ้ย โอ้โหสุ่มคิเมล่ามืดกูชนะเลยแหละ <laughs> คิเมล่ามืดตัวนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์เอ่อ เพิ่มพลังโจมตีในให้แถวหน้าอ่าประมาณนี้นะไอ้โจมตีและประชิดเนี่ยก็คือช่องแรกนะครับส่วน เอ่อระยะระยะไกลเนี่ยก็จะอยู่ช่องสองเนี่ยสาย support ก็อยู่ช่องสามตามลำดับเนาะอ่าแล้วเกมนี้เนี่ยครับมีวิธีชนะยังไงก็คือรวมแต้มตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยววงให้วงให้เออวงให้ <laughs> อ่าวงให้ตรงนี้นะครับอ่าถ้าเรารวมแต้มเนี่ย ทำให้เยอะกว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะชนะไปเลยนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วก็จะลงเพิ่มไหมยังก่อนนะครับถ้าพลังโจมตีเราเนี่ยเวอร์กว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอย่าเพิ่งลงหมดนะเพราะว่ามันมีให้เล่นทั้งหมดเอ่อสองรอบนะครับอืมดังนั้นเนี่ยถ้าเราลงหมดเนี่ยอ่าโอเคอันนี้เขาลงการ์ด field มาอ่าก็ทำให้แถวหน้าของเราเนี่ยเอากูชนะเลยเหรอ <laughs> เออประมาณนี้ก็จะอ่าแบบว่าถ้าแถวหน้าเนี่ยก็เหลือหนึ่งเออตามนั้นแหละอ่ะโอเคอันนี้เหลืออีนูมือตัวหนึ่งเมื่อกี้เราเพิ่งลงไงอ่ามันก็เลยยังเหลืออยู่นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะลงอ่าตอนนี้เป็น support นะครับปึ๊บอ่าบวกพลังประมาณนี้อันนี้บวกแค่อะไรวะเฮ้ยการ์ด field รัวๆเลยเว้ยมันการ์ด field รัวๆเลยเลยงั้นเราก็ส่งเด็กเปรตไปตัวหนึ่งอ่ะวันนี้และถ้าเขาไม่ลงการ์ดเอ่อถ้าเขายังไม่ลงไอ้นี่เนี่ยอ่าโอเคตอนนี้ก็จะมีความสามารถเอ่อทำลายตัวระยะประชิดตัวหนึ่งนะอ่าถ้าเขายังไม่ลงการ์ดเพิ่มเนี่ยอ่าให้แต้มนำเราเนี่ยเราจะชนะไปเลยนะครับอ่าดังนั้นเนี่ยเราจะลงตัวอะไรดีโจ๊กเกอร์ตัวนี้จะทำลายเอ่อตัวระยะไกลอ่าโอเคเรานำอยู่หนึ่งหนึ่งแต้มอ่ะเรายังต่อชีวิตได้มิคาเอลฮิวไปหนึ่งรอบแต่ว่าอ๋อตัวนี้มันรับสถานะได้นะเออดีดีอ่าอันนี้อ่าการ์ดมองตอนนี้นะครับก็คือเลือกตัวหนึ่งกลับขึ้นมาดังนั้นผมเลือกอินุมืดนะอ่าจะได้แบบว่าลงมาแล้วก็สุ่ม deck ต่อเออ combo ที่แบบว่าขี้โกงบอกเลยว่าอินุมืดนี่โคตรโหดโคตรอันตรายอ่ะตรงไปมืด team up อืมเอาค้างคาวมาตัวนึง <laughs> โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้อยู่นะฮะอ่ะแอมเบอร์นะครับพอดีเลยถ้างั้นเนี่ยถ้างั้นนะนะเราก็ส่งโชเกอร์ไปทำลายตัวที่พลังโจมตีสูงสุดในเอ่อในตัวในตัวโจมตีระยะไกลนะอ่าโอเคตอนนี้ damage รวมอยู่ที่สามสิบสามนะครับห่างกันไม่เยอะดังนั้นก็ส่งไลลี่ boost ไปนี่ boost แถวหน้าใช่ไหม boost แถวหน้าเลยเหรอโหไลลี่แม่งอย่างโหดเออระยะประชิดว่าบอกไปสองเท่านี่ damage ห้าสิบแปดแล้วอ่ะด้วยความที่ว่าตอนนี้เป็นเอ่อเราชนะไปสอง turn แล้วดังนั้นก็คือเอ้ย turn turn แรกชนะไปแล้วก็คือแบบไม่ไม่กักละเออไม่ไม่ต้องกงไม่ต้องกักมาแล้วแหละไอ้การ์ดเนี่ยลงไว้หมดเลยอ่าหกสิบแปดแต้มละห้าสิบเอ็ดการ์ดก็เหลือสองใบนะครับเอ้ยเขาลง เอ็ม เชตี้ชิบหายแล้ว damage เท่าไหร่เนี่ยห้าสิบเก้าโอเคยังรอดอยู่อ่ะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็น skill lead ผู้นำนะครับก็จะสุ่มการ์ดระยะประชิดนะฮะใน deck ลงมาหนึ่งตัวอันนี้ของดูแรนนะอ่าโอเคเจ็ดสิบเก้าโหโดนที damage เวอร์มาก อ่า แล้วก็เขาไล่มา อ๋อ อุ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วท่านผู้ชม โอเค กูไม่น่าพูดเลยว่า เอ่อ <laughs> ไม่น่า ไม่น่าพูดเลยว่าแบบว่า เฮ้ย เธอสอนแล้วว่ะ เราลงอะไรก็ได้ ชิบหายเลย <laughs> โอเค แตกนะฮะ รอบนี้ เราห่างกันนิดนึงอ่ะ เออ ไม่น่าเลย อ่า ฝั่งตรงข้ามชนะนะครับ แม่งห่างกันแค่แต้มเดียว โอ้โห เฮ้ย แล้วทำไมกูได้แต่การ์ดฟิลเนี่ย <laughs> ชิบหายแล้วไง โอ้แล้ว passive เราไม่มีแล้วด้วย ไม่ เราจะตุยจริงเหรอ โอ้โห โอเค อันนี้ อันนี้ตุยแล้วนะฮะ เราจั่วไม่ได้แล้วนะ เออ เราจั่วไม่ได้แล้ว ดังนั้นก็คือ ออกฮะ เออ <laughs> เราจั่วไม่ได้แล้วอ่ะ เพิ่งบอกไม่ยาก <laughs> เพิ่งบอกไม่ยาก เฮ้ย รอบนี้ตัว buff อ๋อ โอเค ชนะละ อีกแล้ว <laughs> ชนะใสๆ มาขออีกตัว เอาเป็นตัวนี้โธ่ โอ้โห เปิดมาก็คือเอาเลยแหละ อ่า โอเค เราอินุไฟ buff นะครับ อืม หก เจ็ด แปด เท่าเขาเลยนี่หว่า แม่ง buff แค่หนึ่งเองอินุ เอ้ย เอ่อ เฮลฮาว อืม คินคิไหมจริงๆไม่ค่อยอยากลงตัวหนักๆแบบนี้เลย เอ็ม เชตี้ โห เอ็ม เชตี้ อีกแล้ว สิบเก้า เราไอ้นี่ไปยิงเลยแล้วกัน อืม โอเค อ่ะ ตัวต่อไปก็เป็นน้องช้าง น้องช้าง น้องช้าง น้องช้างไหม หรือว่าไม่หรอก เราเวอร์ขนาดนี้ โอเค ชนะรอบนี้ไปแล้ว เหลือน้อง น้องหมา เธอน้องโคนก็เหลือเจ็ดใบนะครับ ส่งช้างไปก่อนเลยกัน เฮ้ย มันเอาไอ้นี่มา ดังนั้นเราส่งมิฮาเอลไป ฮีลิง อ้าว มันไม่ได้เอาออกเลย อืมทำให้พลังโจมตีพื้นฐานระยะประชิดลดลงสนับสนุน อ่ะ นี่ระยะไกล อ่ะ เรา nerf มันบ้าง โอเคเชิญฝ่ายตรงข้าม หก เจ็ด แปด อ่ะ เราเอาไปอีก field ไหม <laughs> เอาไปอีก field ไหม ไม่ดีกว่า เอาอันนี้ไปก่อน อ่ะ สิบ เจ็ด โอเค ห้า หก อ่า ถ้าเราลงอันนี้ไปเนี่ยสนับสนุนใช่ไหม เราจะโดนเหลือหนึ่งใช่ปะอ๋อ ไม่เดี๋ยวเราก็ เออไงดีวะ อ่ะสนับสนุนอีกใบไปครบสามสี โอเค หกสี่ฮะ เฮ้ย ลืมเลยตัวนี้มีบัฟนี่หว่า ไม่เป็นไร เรามีไอ้นี่อยู่
俺の引いたカードは封印されしエクゾディアだ。
อ้าวสบายแล้ว นี่ เป็นไงล่ะ ไฟพลิก คิเมล่านะฮะ ก็คือบวกแถวหน้าด้วยนะครับ อ่า พลังโจมตีเป็นสองเท่าเลย เออ นี่ถ้าไม่มีไอ้นี่เนี่ย เอ่อ ถ้าไม่มีไอ้นี่นะ โอเค ข้ามรอบ พี่ก็เหลือสองใบนี่หว่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า สิบสาม โอเค ชนะแล้ว อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ อืม ประมาณนี้เลยนะครับ ก็นั่นแหละแข่งสามรอบ ก็ถ้าเสมอได้แข่งสามรอบแหละ ประมาณนี้นะครับ เกม Gwent ก็ไม่น่ามีอะไรยากเนาะสำหรับเกมนี้นะครับ นี่ไม่น่ามีอะไรยาก รอไปสามรอบ <laughs> นี่ ไม่น่ามีอะไรยาก เออ ประมาณนี้นี่ครับ อ่ะ ก็ถ้ามีอะไรที่ไม่ไม่เข้าใจเนี่ยก็สามารถถามได้นะ เออ แล้วก็คอลเลกชันให้เก็บก็ประมาณนี้นะ ซึ่งเอาจริงชอบมาก art art ใน art ในเนี้ยดูเท่มากเลยนะ อ่า แล้วก็ถ้าเราเก็บการ์ดไปเรื่อยเนี่ย การ์ดการ์ดใหม่ๆนะครับ อ่า เราก็จะได้ในในส่วนตรงนี้ด้วยนะ อ่า มีทั้งหมด แปดสิบ ใบให้สะสมนะครับ อืม ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ อ่า สร้าง deck ก็สร้างได้เนาะ เออ อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่า โอเค ก็ขอให้เพลิดเพลินกับเอ่อ collab รอบนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ใครที่กำลังคิดเปิด scroll เนี่ยก็ขอให้ได้ห้าดาวกันเยอะๆนะครับ อ่า ได้ตัว collab ดีๆเนาะ เออ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม อ่าสำหรับเกม Gwent นะ อ่ะ โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ เออ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับผมแม่ <laughs> โอเค เจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย